สวัสดีครับคุณธนาธร
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์
พอดีว่าตอนเนี้ยทางบริษัทเราอ่ะกำลังเจอวิกฤตปัญหาอยู่ครับเพราะว่า ตอนเนี้ยทางบริษัทเราเนี่ยต้องการตัวส้ม3,000ลูกเนี้ยเพื่อที่ไปทำเซรั่มให้กับสตรีตั้งครรภ์อยู่ ตอนนี้กำลังเกิดโรค ที่จะเกิดภายในสตรีตั้งครรภ์นะครับและผลกระทบเนี่ยจะมีอยู่ในเด็กที่สตรีตั้งครรภ์นะตั้งครรภ์อยู่จะไปส่งผลกระทบกับระบบประสาท ของเด็กทารกครับ
ของผมก็ต้องใช้ ส้ม3,000ลูกเหมือนกันครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการขนย้ายลูกระเบิดครับ ขั้นตอนการขนย้ายเนี่ยนะครับ มีการรั่วไหลของแก๊สครับจนทำให้อยู่ นักวิทยาศาสตร์ ควบคุมอยู่เหนือการควบคุมไม่ได้ครับแล้วถ้ามันรั่วไหลออกมา เยอะอยู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยครับ มันจะทำลายระบบประสาทของมนุษย์ครับแล้วจะถึงแก่ชีวิตครับ
อืม แต่ว่าบริษัทเราเนี่ยต้องการที่จะเอาส้ม3,000ลูกมาทำเซรั่มวัคซีนเนี่ย แต่ว่าในส่วนที่เราจะใช้เนี่ยครับจะใช้เพียงแค่ตัวผลของส้มเท่านั้นแล้วทางบริษัทของคุณธนาธรล่ะครับ
ของผมอะครับใช้ ของผมก็ใช้ไปทำ วัคซีนครับเพื่อจะหยุดยั้งแก๊สตัวนี้ครับไม่ให้รั่วไหลถึงชั้นบรรยากาศครับของผมจะใช้แค่ส่วนของเปลือกส้มเท่านั้นครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมทางบริษัทเราสองคนไม่ลองมาเจรจาต่อรองพูดคุยเรื่องนี้ดูล่ะครับในเมื่อทั้งสองบริษัทของเราเนี่ยใช้ตัววัตถุดิบเดียวกันแต่ว่าส่วนประกอบที่เราใช้เนี่ยเราใช้กันคนละส่วนเราลองมาเจรจาต่อรองพูดคุยกันดีไหมครับ
ผมเห็นด้วยนะครับ จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับ ผมอยากให้ คนของคุณบริษัทสมศักดิ์อะครับ
อืม
ช่วยสังเกตการณ์ว่าทางบริษัทของผมใช้แค่เปลือกส้มไปทำวัคซีนจริงๆและ ถ้าเสร็จกระบวนการแล้วผมจะส่งมอบผลส้มให้กับ คนของคุณเพื่อไปใช้ต่อครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับเดี๋ยวก็ถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ คนทางบริษัทของผมเนี่ยไปตรวจสอบหน้างานแล้วก็ตรวจสอบส้มอีกทีว่ายังมีครบจำนวน3,000หรือเปล่า ดีไหมครับ
ดีครับโอเคครับดีลครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรื่องราคาของส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรามาค่อยมาพูดคุยแล้วก็ต่อรองกันระหว่างทั้งสองบริษัทแล้วกันอ่า
ได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับบทสรุปของเรื่องส้มสีทองนะครับ
สวัสดีครับ ก็ได้ความว่าทั้งสองฝ่ายนะคะได้ผลประโยชน์ทั้งร่วมกันเลยค่ะทั้งสองบริษัทเพราะว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยค่ะเขาจะใช้ตัวส้มสีทอง3,000ลูกเหมือนกันวัตถุดิบเดียวกันนะคะแต่ว่าในสองบริษัทเนี้ยเขาจะใช้ส่วนประกอบของส้มนั้นน่ะแตกต่างกันค่ะทางเราก็เลยพูดคุยแล้วก็ตกลงกันไปนะคะว่าให้อีกบริษัทหนึ่งใช้ส่วนนี้ส่วนบริษัทเราก็ใช้ส่วนนี้แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายได้ผลผลิตที่เราอยากได้ทั้งสองฝ่ายเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ